มาเอาเด้อเลย
เฮ็ดมีผู้อยากได้เฮ็ดอยู่เฮ้ยโลหะขีด
ร้อยสบายดีปะลุงลูก
ใช่
สบายดีป่ะลูกกับจากน้องมิน
ฮะ
กระถินสบายดีปะลุงลูกเอ้ยเก่ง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 
หัวจักนี้เฮาก็มาวิ
สบายดีป้าลุง
ไปเอง มาน้อยปังในเจวัดนะนะ
ผมจะส่งชงเสือผมจะสีชมพูสีชมพู
ไปเอาไปเฮ้ย งามไหน
ไผได้ป้านะโทรมาเนี่ยนะ
เจวัดโลอยู่ในกระโตเจวัด
เด็ก
แม่ไอ้ไข่นุ่ยพี่น้องโทรมา
ฮะ
ว่า
มันก่อยสีผมใหม่ได้บาท สีแดง
บ่ได้ลอกดอกไปส่ง
ที่มือไปสีใหม่
จะเล่นยังลูก
หนึ่งทองหนึ่ง
มาหนูน้อย
หนึ่งทองเดียว
สบายดีสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย มาหาลูกสาว
หน้าเด้อยากได้มือแกง
ยายก็มาเอาให้
เลือกพระ
สีชมพูนำ นำ
จะไปหาหยังลูก
มีชุดมันขนุนอยู่หน้า
คือแม่ขนุนอยู่นะไอ้แคนจะว่ากล่องกระมัวบ่จัก ได้บ่แม่ขนุนนะ
ได้ร้อย
ได้จักโตลูก ได้จักโต
บอกไม่ได้หนักเบื่อ
ไปตู้เฮ้ย
พาแม่หนูน้อยมาหาลูกสาวพี่น้องมื้อนี้
ไอ้
แต่ว่า
แคตตี้นะเลี้ยวเห็นก่อนไอ้แค่นั้นแหละไปหอดก่อนแล้วนั่งหายก่อนแล้วเอาเสียมไปหาย
ดู แต่ว่า FC ก็อยากให้ถ่ายแม่หนูน้อยเนาะ เพิ่นยังบ่ทันพร้อมเข้ากล้องพี่น้องเนาะตอนนี้ ยังบ่ทันพร้อมสิเข้ากล้อง หอมนะที่ <laughs> เจ้าคือบ่มาหาข่อยสองมื้อเลยเด้นี่ คือบ่มาหาข่อย
บ่จากเถื่อหาคือหา
พอแล้วสักเอง หอมบ่ <laughs>
จิตรงไหม
โดย
แบบเก่าหรือแบบ
ซุมเฮาก็สิได้ มาแวะหนูน้อยแล้วก็สิได้พากันขึ้นบ้านกลางโพธิ์ศรีอีกพี่น้องเนาะเพราะว่ามื้ออื่นนี่เป็นวันศีลเด้ วันศีลก็ต้องได้ไป หาเพิ่นหั้นนะเนาะ ไปคารวะเพิ่นเนาะวันศีลทุกวันศีลแต่ว่าซุมเฮาไปก่อนเนาะไปตั้งแต่มื้อนี้ มื้ออื่นพุ่นแหละเป็นวันศีลก็ได้แต่ว่าซุมเฮามันไกล ก็เลย พากันไปตั้งแต่มื้อนี้ กับแม่หนูน้อยแหละพากันขึ้นแต่กี้ว่า ลุงหนูน้อยว่าสิเอารถใหญ่พาไป แต่ว่าโอ้ยอยากให้เพิ่นพักผ่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็เมื่อยนำซุมเฮาหลายแหละ ก็เลยให้เพิ่นพักผ่อนบ่ให้เพิ่นขึ้น หนึ่งมาก็คือ น้ำเมือกน้ำมัน คือมืดแท้เลย มืดแท้ พี่เนาะ หนึ่งมาก็คือน้ำเมือกน้ำมันแพงพี่น้องเนาะถ้าซุมเฮาเอารถจักรไปนี่ก็ น้ำมันก็ประมาณ 40,000คือสิฮอด ขากลับลงมาก็ 40,000 ประมาณ 80,000 เนาะค่าน้ำมัน ถ้าสมมุติว่ารถใหญ่ลุงหนูน้อยขึ้นนี่ก็ พู้นแหละระดับ 400,000 พู้นแหละพี่น้องเนาะ ความใช้จ่ายความสิ้นเปลืองหั้นนะ
นี่ยากินของข่อย
ประมาณ 400,000 300,000 400,000 พู้นละ คันรถใหญ่ไปนะ ก็เลยเฮาตะกี้เพิ่นว่าสิพาไปอยู่แต่ว่าเฮาบัดเกรงใจเพิ่นก็บ่ให้เพิ่นพาไปก็อย่าให้เพิ่นพักผ่อน เฮาสิพากันขี่รถจักรไปสองคน
น้ำมันหลายบาท
น้ำมันรถจักรนะ บ่หลายปานใดแหละ น้ำมันก็แพงพี่น้องเอ้ย แถวบ้านเฮานะบ้านเฮาปังนะ ลิตรละ60 บาทผู้ใด เป็นเงินบาทนะ60 บาทเงินกีบนะ20ปลายเลยแหละ20กว่าพัน
เดี๋ยวที่นั่นเห็นเด็กเห็นมันเป็นแท้
กิน
เอาอันนี้กูเอาอันนี้สีขาวๆมัน
พากันมัดผม มาแวหนูน้อยพาแม่เพิ่นมาแวหนูน้อยแล้วก็สิพากันขึ้นพุ่นเลยเนาะ
นี่อันนี้ก็
ลมพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เอ้าอยู่แดดอยู่เอ้า
ว่านมีคนตก
เอียงน้อย แอวแอว
มือว่านมีคนตกแข่งจ้ะ
เอียงน้อยเอ้ย
แข่งตากคนขึ้นมาเลย
ข่อย
เอียงน้อย
เนาะอันนี้ลงไปซับ
จะไปจักคนลูกไปอันนั้นนะ
แข่งพ้นขึ้นมาเลย
อะไร
ค่ะนะคะ
นั่นเพชรสิตกแล้วนะ เก็บเลย เพชรสิตกแล้วนะ
ลากพอดี
หลักที่ดินพอดี โอ้ยแพ้ใครคืองามแทน ปาดมาให้พอป่ะเนี่ย ใครก็ได้แพ้งามแล้วนี่นะ
คือกระเทย
คือกระเทยอยู่ตัน ใส่อันนั้นจะดิ อันยังไดโนเสาร์ของเต่าอันนั้นนะตาโลโลอันนะให้คอยเบิ่งนั่นแม่ติ นี่ชื่อเพิ่นได้นี่นะ
เกาโน่
เต่าน้อยไผมาให้
น้องที่น้อย
ไปเก็บเอาบ่
เก็บเอา
<laughs> เต่าน้อย
แล้วบ่หน้าบ่อ
โดยไปบุญนะบ่บ่ลูก
ตอนบุญบัตรมาบอก เขาเห็น
จะไปจักคนไปอันนั้นนะ คุณเป็นขนุนนะลูก
ไปสามคน
สามพ่อแม่ลูกจ้ะเนี่ย
มา
จักคนจ้ะ
ไอ้เคนข่อยผู้ชิ้นมาจริง มีหลอดขี้ไก่กับเบชิน ซับหญ้าแข่งพ้นขึ้นมาเลย
ทำอย่างแค่พ้นเลย บ่ได้เอาคือตาคาตากล้องมาเอายันน้อยๆญาติว่าเอาคุบคือตั้งกล้องเขาว่า ไร
คือตั้งกล้อง
เด้ย พยายามว่าขาตั้งกล้องอ่ะเด้ คือตั้งกล้องว่ะ
คือตั้งกล้อง
เอามานั่งมาข่อยนี่ที่ เจ้าบ่มานั่งใกล้ข่อยเจ้าบ่คิดหัวข่อย อย่าเฮ็ดตาเด้ออย่าเฮ็ดตาเขียวเด้อเด้อบ่ห้ามเด้อ นี่แหละ
นี่เอี้ยง
นี่แหละ
ดอกบัวนี่
เจ้าอย่าตาเขียวเด้อบ่งามได้ เจ้าได้ไปอาบน้ำเด้อลูกเด้อมันร้อนเด้อ
น้องเฮ็ดจิไป
เพิ่นสิไปเวียกเพิ่นแล้วตะกี้เพิ่นสิพาพ่อและขึ้น กี่ลุงน้อยๆว่าสิพาขึ้นอยู่ คือเฮาเว้าแหล้วเนาะพี่น้องเนาะไปก็
พออยากผูกอันนี้ก็เย็นแล้ว
น้ำเมือกน้ำมันค่าใช้จ่ายโอ้ยหลาย
ก็ต้องใส่เสื้อก่อน
ซุมเฮาก็เลยพอไปมาได้ก็เลย ขี่รถจักรขึ้นเนาะตามเฮาเว้าแหล้วพี่น้องเนาะ บ่ได้เฮ็ดบ่ลูก เฮ็ดปวกบ่ได้บ่
ได้จะเฮ็ดถึงดอกเดียว
โอ้ยคือติน้อยติ
อยากเฮ็ดถึงดอกเดียว
วานนี่เด้เจ้าได้อยู่วานนี่ วานนี่เจ้าได้อยู่ ได้อยู่บ่เฮ็ดนะ
น่าพอฉันไปหา
ได้อยากขาบอยู่ลูกโจกกระปุกนะอยากขาบอันนี้ถุงหน่อยนะ เธอผู้คิตตี้
ตี
ถุงแมวคิตตี้เพิ่น กินข้าวเช้ากับหยังลูก
ลืมแล้วบ่
กินข้าวกับหยัง
แกงเห็ด
โอ้ยหูลูกข่อยก็เลย
แกงเห็ด
อาบน้ำเด้อลูกเด้อ กินกับแกงเห็ด
แกงเห็ดแต่คืน
โดย แกงเห็ดปวกบ่ให้แกงเห็ดเผิงลูกหึ แกงเห็ดปวกหรือแกงเห็ดเผิง
แม่ลืมเอาอันนี้
ฮะ กินแกงเห็ดปวกหรือแกงเห็ดเผิง
บ่ฮู้ บ่ฮู้
เอา
เฮ็ดหยัง
จะเห็ดหยังคั่นวะ <sighs> พูดแล้วพี่น้องเนาะจากบ้านเราขึ้นไปพุ่นก็
เอามีดมา
ประมาณ
เอามีดมาเลย
60ปลายพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้อนี้เราจะสิเบิ่งคักๆขี่มามื้อน่ะก็ลืมเบิ่งเข็มไมล์ว่ามีจักกิโล เดี๋ยวมื้อนี้เราจักสิเบิ่งคักๆว่ามีจักกิโล ประมาณ60ปลายหรือ70พุ่นละเนาะขี่รถจักรมันก็เติบหนึ่งได้พี่น้องชั่วโมงปลาย เราขี่บ่ไหวนะ40 50จังซี่ ชั่วโมงปลายไปแล้วเพื่อฮอดชั่วโมงครึ่ง คันสิแล่นไวกว่า คันเฮาขี่ผู้เดียวเฮาก็ขี่ไวอยู่ 70-80 อยู่ อันนี้ขี่กับแม่หนูน้อย ส่วนหลายก็สิมีแต่ 50 40
เอาร้อยอีกอันหนึ่ง
เอาไว้ลูก เอาไว้ เอาไว้ อันน่ะ เดี๋ยวมันบาดมือ อย่าเล่นมีดเด้อลูกเอ้ย เอาไว้ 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 ฮะ เดี๋ยวนี้มันบาดเลย มาให้เอื้อยจ้ะ ว้าย โอ้ย เย็นเนาะ
เย็นจ้ะ
โอ้ย ระวังแพ้จะตกเด้อ กับกล้วย กับกล้วย กับปลาอยู่
ใช่แล้วนะ
พากันไปสิเด้ ถามไปดูไร
แบบนี้
นี่จะอยู่ใช่ไหม ถามลุงดู ลองถามมาดู
ลุงเย็บสิไปไส
ซื้อขนมให้ข้อยเลยเด้อ
ซื้อขนมใหม่ข้อยเลยเด้อ ซื้อขนมใหม่ข้อยเลยเด้อ เอากิน เอามันกิน น้อยเดียว
อย่ากินเด้อลูกเด้อ ย่านไอเด้อ ลุงเอ้ย ไอเบิดคืน บ่ได้หลับได้นอนนะ
เอามากิน
โดย
พอฉีกหน่อย เบิดจะหายไป
โอ้ย บ่กินเด้อลูก ย่านไอเด้อ กินได้ โอ้ย เย็นหลายพี่น้องเนาะ ลมวุ่นๆๆ มา มาฮอดนี่ก็สิได้ลำลาพี่น้องแล้วเนาะ พี่น้องเนาะ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง สู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อนที่ติดตาม ที่เขาเบิ่ง ที่เขามาชม กะอย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ แล้วก็กดแชร์ด้วยเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเนาะ ได้มีกำลังใจทำคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแฮงใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกคำแนะนำ แล้วก็ FC ว่าอยากเห็นแม่มินนี่กับผู้ละเนาะ เพิ่นยังบ่ทันพร้อมออกหน้าจอพี่น้องเนาะ ได้ยินแต่เสียงเพิ่น กะฟังเสียงเพิ่นไปซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง หนูน้อย บ๊ายบายป้าลุงลูก บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ไอ้ทิน บ๊ายบายป้าลุง จุ๊บจุ๊บ <laughs> เล่นกับเอื้อยสู้มือ ไปแล้วพี่น้อง